เกาะเชี่ยอะไรแม่งไม่กันให้กูเลย อุ้ยเชี่ยเชี่ยมึงโผล่มาจากไหนเนี่ย กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft One Piece อี พี ที่สองกันแล้วนะครับอย่าถามนะว่าทำไมหมวกผมถึงแตกไปได้เนื่องจากว่าผมไปฟาร์มฆ่าโดริกิกมามันเลยมีสองร้อยแปดสิบเก้าโดริกิกนะครับคือ หายากชิหายเลยคุณเอ้ยใช่ก็เรามาทำหมวกใหม่ละกันนะครับเนื่องจากผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยเปลืองอยู่แล้วเออใส่ใส่ไปอย่างนั้นแหละโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ไปอ่าไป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 ไหนดี ก็ผมทำการ save พิกัดไว้นะครับฝั่งนั้นไอจุดอันนั้นคือพิกัดที่ผมไปล่าสุดมานะครับผมก็คือออกเดินทางนั่นแหละแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีตัวอะไรมาอยู่ด้วยนะครับซึ่งเราไม่สู้ดีกว่าเพราะผมเห็นว่ามันมีปืนอยู่ด้วยนะเออว่ะโล่ผมก็แตกไปแล้วนี่ว่ะทำการครับโล่ใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวแวบแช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 บโอเคครับผมครับโล่ใหม่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะเอามาใส่ครับแล้วเราก็จะไปขุดเหมืองกันนะครับผมนะในจังหวะนี้นะใช่ถ้าอยากสงสัยนะครับว่ากูมีเตียได้แกเพราะกูออกเดินทางมาไงล่ะโอเคครับผมงั้นเราก็ไปขุดเหมืองกันต่อได้เลยแล้วกันนะครับเออท็อตกูก็จะหมดแล้วดิว่ะช่างมันละกันนะชึบชึบไม่ไปทางต่อกันครับจะไปทางไหนมันก็ได้หมดแหละก็ไปทางนี้ต่อเลยแล้วกันนะครับชึบชแวบแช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 บชแวบแชบแชบ เอ่อทางไหนโลอาจจะไม่ได้ละ อืมอันนี้ทันอันนี้ทันนะครับมันตันผมก็ไปทางไหนแล้ววะเฮ้ยทางนี้เปล่าอีหนูโอเคใช่เลยนะครับไอ้เหี้ยปัญหาคือผมไม่มีท็อตซะด้วยสิโอเคเดี๋ยวก็คุยเป็นขั้นบันไดไปแทนละกันนะครับ ดาบไม่ต้องใช้ครับผมเฮ้ยท็อตไม่มีปัญหาเกิดแล้วไง เฮ้ย เอ็งเป็นใครนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมผม ผมไปหาท็อตมาก็ได้ไม่ต้องละไปกันดีกว่าไปมันแค่ขู่ มันแค่ขู่ให้แบบเรามันกลัวไงทุกคนเออเราไม่ต้องกลัวมันไม่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะครับ เสียงแปลกประหลาดอ่าผมว่าเราไปเผาถ่านก่อนละกันนะครับขอ edit เอ้ยขอเพิ่มอันนี้ก่อนละกันนะครับเพื่อความง่ายก็ teleport กลับบ้านไปครับจะไปเผานะครับเพื่อจะเอาถ่านนะครับผมนะเอ้าถ่านกูก็มีอยู่นี่ว่าไอ้สัส เอามาประมาณเก้าอันก่อนละกันนะต่อด้วยการ
Okay.
craft stick ครับผมหนึ่งซองโอเคครับแปดอันนะก็ถือว่าได้อยู่เลยเอาก็เอามาก่อนเลยมีอยู่ทั้งหมดสามสิบสองอันนะครับผมนะเก็บก่อนไปแล้วกันนะแล้วก็ไปกันที่เดิมเลยครับผม warp กลับไปเลยครับเออผมเลือกไปทางนี้ดีกว่าแล้วกันนะเพราะว่าทางนี้มันไปแล้วมันมีเสียงมันมีเสียงแปลกๆมาด้วยนะใช่ โอเคครับผม ก็อ๋อโอเคทางนี้ไม่น่าจะเป็น ทางที่มีแหล่งน้ำอยู่ก็ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ งั้นเอาเป็นว่าเราเราว่าขออุดไว้แล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยของกระผมด้วยนะโอเค ปักท็อตไว้ก่อนนะครับเอ่อรอให้ลาวามันไหลหมดแล้วเราก็มาขุดเหล็กกันเลยแล้วกันนะเรียบร้อยครับผมเหล็กมีแค่สองก้อนนะในตอนนี้ <coughs> เองจะมีน้อยไปไหนวะโอเคเมื่อทางนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทางฝั่งนู้นต่อเลยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อยทำทางมานะครับผม ย่อตัวเพื่อขุดนะครับ เดี๋ยวกูตก โอเคครับผมโอเคถ่านเยอะอยู่พอใช้ได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวขุดถ่านสักครู่แล้วกันนะ โอเคครับผม อุ้ยอ๋อโอเคโอเคโอเค มันมีอีกชั้นหนึ่งนะเออแต่ผมจะไม่เสี่ยงไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะขึ้นจะสำรวจชั้นบนให้แบบจบๆก่อนแล้วกันนะครับไอ้ซอมบี้มันก็มีแต่เสียงจังเลยเนาะทำการขุดมานะครับผม อุดไว้ด้วยเลยชแวบแชบแชบ โอเคแล้วก็เดินไปครับอืมอืมโอ้โหทางนะ ใครสรรหาทางคิดวะเนี่ยเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะ ดูเหมือนมันจะเป็นจุดโผล่ไปที่อื่นด้วยนะครับผมใช่เปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เชี่ยเชี่ยเฮ้ยออกไปออกไปอ่ะมึง ออกไปโอ้ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยดงอะไรวะเนี่ย มันมาเป็นดงเลยทุกคน มาเป็นดงเลยเอ้ยมาทิ้งไป อืมแตกสวยค่าเราโดริกิไม่เพิ่ม โอ้ไปทางไหนก็ไม่ปลอดภัยแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทางฝั่งนู้นกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับทำการต่อสะพานไปนะ โอเคครับผมปักไฟด้วยเลย ก็เอ่อเหล็กนะครับผมนะก็ไปทางนี้ต่อ คิดเหมือนกูไหม บี หนึ่ง ตอนนี้ผมว่าไม่ปลอดภัยทางนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับเคยคุณเหล็กซะหน่อยแล้วกันนะ ไอ้ซอมบี้เสียงมันก็ดังจังเลยอ่ะ เบาๆเสียงหน่อยก็ได้นะครับผมโอเค ไปทางนี้ต่อเลยแล้วกันนะครับ เอ็นเจอ Enderman ด้วยงั้นเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขุดนี้เสร็จเดี๋ยวผมลงไปแถวข้างล่างกันเลยดีกว่าแล้วกันนะเห็นซอมบี้มันเรียกร้องผมมีตายแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นพื้นน้ำมันก็คงดีนะสิแต่ว่ามันมันไม่ใช่พื้นน้ำไงใช่ป่ะเช็คหน่อย น้ำเปล่าวะไม่น่าใช่พื้นน้ำนะครับตกไปคือกูตายแน่นอนเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวเราไป ฝั่งนั้นกันเลยดีกว่าแล้วกันนะ โอเคครับผมลงมาได้แล้วนะ ก็ทำการ craft torch เพิ่มนะครับ เพราะดูเหมือนว่าท็อตเราจะไม่พอแล้วนะครับ ได้มา ยี่สิบ อันนะครับผม โอเค แล้วเราก็ลงไปกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ โอเคครับผมเจอถ่านด้วยครับผมขุดมาแล้วกันนะครับ แค่ก้อนเดียวเองนะครับผม แล้วก็ทำการขุดลงไปข้างล่างเลยแล้วกันนะครับ เพราะกูรู้ว่ามันจะมีศึกหนักแน่นอนเลยข้างล่างนะครับผมนะ เพื่อความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการเก็บไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะฝึกหมัดนะครับผมนะ ซอมบี้มันขึ้นมาไม่ได้นะครับผม มารังแกซอมบี้ซะหน่อยดีกว่าว่าทุกคนมา มา เอาตายแล้วอ่ะ ค่าโดริกิกไม่เพิ่มซะด้วยสิ โอ้ยเหี้ยไปไหนผม ผมว่าตายอ่ะตอนนี้ดงซอมบี้ชัดๆเลยครับทุกคน ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริง โอเค น่าก็เจอทางอีกทางนึงนะครับ ตายครับผม มา มาดิ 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 กูไม่กลัวมึงหรอก กูมีดาบฮ่าฮ่าฮ่า ไป เราไปกันเลยดีกว่าไป ไม่ตายก็ช่างมันฮะ เพราะเดี๋ยวผมก็ไหลไปตามทางของน้ำอยู่แล้ว มา มาเลย เรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่ามึงควรมีอาวุธติดตัวมาด้วยนะ อุ้ยเชี่ยแรง แรงสัสสัสแรงแรงมันแรงอยู่ครับผม มันแรงอยู่ มันแรงอยู่ มันแรงอยู่นะ สวยตายไปครับผม ค่าโดริกิเพิ่มมานะครับผมโอเค ถ้าจัดการ monster ค่าโดริกิมันก็เพิ่มนะครับผม เยี่ยมไปเลย โอ้ดูเหมือนว่ามันจะหมดอีกแล้วนะสินะซื้อทำการ craft stick เลยแล้วกันนะครับผมตัวเว็บแจ๊บๆโอเคสวยครับ ต่อด้วย โอเค จัดไปครับผมทอดห้าสิบหกอันนะครับผม มืดเฉยเลยว่ะทุกคน ทางแยกสองทาง ทางนี้เป็นทางที่เจอกับอันนั้นนะอ๋อโอเค ทางนี้ก็เป็นทางที่ creeper มันมานะครับผมนะ ชึบ เดี๋ยวแว็บแชบแชบโอเคครับผมดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีแต่พวกแร่ แร่เหล็กคือเยอะมากเลยแล้วกันนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวขุดเหล็กสักครู่แล้วกันนะครับ ฮึมฮึมฮึมที่ขุดกูพังอะ warp กลับบ้านสักหน่อยละกันนะครับ ก่อน warp กลับไปเนี่ยขอทำการ save พิกัดไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเอาคำว่าเลขหนึ่งไป เนื่องจากผมก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะ save พิกัดว่ายังไงดี ตอนนี้ก็น่าจะเป็นตอนค่ำนะครับผมนะ อ่า <coughs> ครับที่ขุดสองอันเลยนะ โอเค เสร็จสิ้น warp กลับไปยังหมายเลขหนึ่งครับอันนี้ก็น่าจะ หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับผมต่อมาอืเสียงอะไรวะสักครู่นะครับขุดสักครู่เอ้าผมเจอทองครับทุกคน เสียงอะไรวะเฮ้ย ผมไม่เล่นนะเนี่ย ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เพื่อความปลอดภัยของผม <laughs> โอเค เรียบร้อย เออไม่น่ามีเหล็กแล้วอ้อมีทองอีกนิดนึงทำการขุดถ่านมาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอตัวสักครู่เลยแล้วกันนะ อยู่ๆซอมบี้มันก็โผล่มาให้ผมมา ตบเล่นนะครับผมอะฝึกวิชาต่อยมวยซะหน่อย สวยครับผมค่าโดริกิกเพิ่มมานิดเดียวเองนะครับ ต่อไปเอ็ก spider เหรอครับ มาครับ มาครับ ทำไมผมรู้สึกว่ากล่องมันกากๆแปลกๆวะเฮ้ยอันนี้ผมมันพูดผมพูดจากใจจริงเลยนะแบบเฮ้ยเหี้ยกล่องแม่ง มันกันไรแบบไม่ค่อยได้เลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยครับผมเรียบร้อยกล่องมันกล่องมันแบบกากๆแปลกๆนะครับเนี่ย สวยแตกไปครับโอเคอันนี้ก็ขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาขุดต่อละกันนะโอเค ห้องโถงใหญ่ว่ะทุกคน แต่ผมจะไปทางนี้แทนละกันนะเพราะว่ามันอันนั้นดี อ๋อมันเป็นทางเดียวกันอู้มรกตคุณนึกว่าเพชรไอ้สัตว์ โอเคเก็บมาหนึ่งอันครับผมแล้วก็ไปทางนี้เลยแล้วกันนะ ทางตันครับแล้วก็มีถ่านนะครับผมตัวนี้ก็มีถ่านหนึ่งอันด้วยนะครับอืมเยอะมากแล้วผมถ่านนะโอเคก็ดีอยู่นะครับผมนะแล้วก็เรามาดูตรงนี้ก่อนโอเคตรงนี้ก็ไม่มีมรกตอีกแล้วนะครับโอ้ย ตาฝาดกูนึกว่าเจอเพชรไอ้เหล็กแล้วก็ลาพิสนะครับผมทำการขุดมาก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคมรกตต่อครับผมอืมนี่ก็ลาวานะเหล็กลาวาแล้วก็ลาวาอีกที่หนึ่งนะครับที่แม่งเยอะมากเลยลาวาเฮียนี่ creeper เหรอถ้าระเบิดมันก็รีบระเบิดไอ้ กูก็เสียวอยู่กูก็เสียวอยู่ กูก็เสียวอยู่ กูก็เสียวอยู่ แตกอะ โอเคครับผมไปต่อเลยแล้วกันนะ อ๋อเป็นทางแยกเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเชลแวบแชบแชบเจอถ่านแล้วก็เจอเหล็กนะครับผมนะสายตาผมมันบอกเจอทองด้วยนะครับผมแล้วก็ เป็นทางเชื่อมไปยังอันนี้นะครับก็เป็นทางเดียวกับที่เรามาเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครับผมนะ โอ้ยเหี้ย ต้องขุดหนักอีกแล้วสินะเนี่ย สักครู่นะครับขอตัวปิด สักครู่นะครับโอเคเดี๋ยวรอให้มันหยุดร้อนนะครับผมนะใช่ก็ตอนนี้มันก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวขอแอบซุ่มตรงนี้ก่อนละกันนะแล้วก็ทำการ ครับท็อตมานะครับผมนะแล้วตอนนี้ไม้เราก็เริ่มจะหมดแล้วด้วยสินะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวถ้าท็อตหมดเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำการขุดแร่แบบยาวเลยแล้วกันนะครับ อ๋อโอเคนี่เป็นธรรมดาเหล็กนะครับ ลาวาไหลจากไหนครับผมน่าจะไหลจากข้างบนนะข้างบนเป็นบ่อลาวานะครับผมนะใช่เพื่อความปลอดภัยคือกันไว้ก่อนอาจจะดีที่สุดนะครับเคยทำการปักไฟไปก่อนนะครับผมนะกัน monster มันเกิดนะครับ โอเคครับผมนี่ก็ไม่มีทางไปต่อแล้วนะ ช่วยได้มากเลยคลิป ซอมบี้ เอาตายคู่ซะงั้นว่ะเสียดายอ๋อนี่ก็เป็นทางผมมายังจุดนี้นะก็งั้นเดี๋ยวผมขอทำการขุดแร่แบบยาวเลย ผมขอทำการขุดแร่แบบยาวไปเลยแล้วกันนะครับผมนะแล้วเจอกันนะครับ เออทุกคนครับ หลังจากที่ผมขุดมาได้สักพักนึงเนี่ยผมก็เจออันที่ผมไม่ได้ลงไปสำรวจดูนะครับก็เลยลองไปดู สรุปคือเหี้ยเอ้ยหนักหนาสาหัสอีกแล้วครับผมเจอ redstone นะครับเจอเจอเหล็กนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวนี้ผมว่าทำการ save พิกัดไว้ก่อนเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันมีเยอะมากใช่มันมีเยอะมาก อุ้ยเชี่ยเชี่ย ตัวไหนมันอยากบวกครับออกมาตรงๆออกมาตรงๆมาออกมาตรงๆมา มาตรงอู้อู้เจอแหล่งเจอแหล่ง spawn monster นะครับผมอะ เยี่ยมเลยสัตว์ โคตรดีอ่ะ อืมแรงแรงแรง กอกเชี่ยอะไรแม่งไม่กันให้กูเลยอุ้ยเชี่ยเชี่ย มึงโผล่มาจากไหนเนี่ย ก็เป็น spawn monster นะเปิดกล่องดูโอเคได้ของดีอยู่นะครับผมนะเก็บมาเก็บมาเก็บมารีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บโอเค อ่าเดี๋ยวโอเคนี้ก็ตันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ เจอทองอยู่สักสองถึงสามก้อนนะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกไปอันนี้เดี๋ยวผมค่อยลงมาสำรวจใน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมนะใช่โอเคเดี๋ยวขอสำรวจเข้า ขอสำรวจแบบนิดหน่อยกันก่อนละกันนะครับเพื่อความประมาณตนเองนะครับผมนะไม่ไม่ใช่ว่าผมตกลาวาตายนะครับผมนะไม่เอานะไม่เอานะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยหนีจากลาวาก่อนนะครับผมนะเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ผมจะไม่กล้าสู้กับมันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นที่ลาวาอยู่นะครับ อืมอืมอืม แต่ครับผมค่าโดริกิเพิ่มมาเป็นสามสามสี่นะครับถือว่าน้อยมากนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอทำการ save ก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นจุดที่สองนะครับผมในการจะฟาร์มนะครับโอเคเดี๋ยวเรานี้ก็ทำการขุดแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับผมนะก็ สักครู่นะครับ เอาแล้วไงคุณเอ้ย นึกว่ามันจะมีอยู่จุดเดียวนะครับผมที่มันซ่อนเอาไว้นะสรุปมันมีอีกจุดหนึ่งครับนี่ไง เชี่ย โอเค ถือว่าดีเยี่ยมเลยอืมใช่ครับถือว่าดีเยี่ยมดีเยี่ยมจริงๆเดี๋ยวค่อยมาสำรวจแทนละกันนะครับผมนะเพราะว่าเออมันกินเวลาไปแบบนานแสนนานแล้วนะครับผมใช่โอเคแล้วก็ทำการ save พิกัดเป็นจุดสามไว้นะครับชวับชับชับเรียบร้อยครับผม แล้วก็อันนี้โอ้โหเออ เดี๋ยวผมขอเว้นไว้แทนแล้วกันนะครับอันนี้นะครับเพราะว่ามันเยอะมากเลยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้เนี่ยขอขุดแค่พวกเหล็กอะไรก่อนแล้วกันนะเพราะมันขาดเหล็กครับผมในตอนนี้นะ ว่าไม่ต้องขุดละ ตัวเดียวใช่ไหม แต่ครับผมสวย ก็ผมก็ได้เวลา warp กลับบ้านแล้วครับผมนะ ก็ทำการ warp กลับบ้านไปเลยครับผมโอเคก็เป็นตอนค่ำอีกแล้วนะครับผมได้ของมาเท่านี้ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับผมนะ ก็ขอทำการอ่าชึบเผาแร่ก่อนละกันนะ เหล็กเราได้ไม่ถึงหนึ่งชุดนะครับ เสียดายนะครับเนี่ยทำการเก็บของไปก่อนละกันนะครับ ส่วนการจัดของเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยทำทีหลังละกันนะครับ เพราะว่ามันขี้เกียจทำนะครับผมโอเค เอาประมาณนี้ไปก่อนละกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ นอนก่อนเลยละกันนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็แบบครับ see you again bye ฮะ